ทำไมควรใช้ปุ๋ยตามาคู่ปุ๋ยสูตร โฟร์ in วัน พี่น้องเกษตรกรนะครับ เราเจอปัญหาใช้ปุ๋ยสูตรสูงๆมานะครับ แล้วสังเกตไหมครับว่าผลผลิตเนี่ยมันจะดีแค่ปีแรกๆครับ ปีต่อๆไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยผลผลิตเองเนี่ยก็จะไม่โตแล้วจะอยู่เท่าเดิม เหมือนมันจะติดเพดานบางอย่างนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเกิดจากครับปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ดี แต่เราใส่ปุ๋ยในปริมาณที่มากจนเกินไปครับ เราต้องเติมนะครับ สิ่งที่เข้าไปช่วยก็คือสารปรับปรุงดินครับ แล้วก็แร่ธาตุ แต่ถามว่าพี่น้องเกษตรกรจะไปซื้อมาเพิ่มสองกระสอบแล้วมาใส่เนี่ย ผมก็รู้ว่ามันยากจนเกินไปนะ วันนี้ทางโรงงานก็เลยจัดไปเลยครับ นี่ครับ เรารวมมาให้หมดแล้วครับ แต่ละสูตรนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเม็ดสีไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ จะมีเม็ดสีดำเพิ่มเข้ามาครับ มันคือฮิวมิกฮิวมัสครับ ตัวนี้แพงมากๆนะ แต่เราใส่ให้นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาดินครับ ดินเป็นกรดดินไม่ดี ดินเสียนะครับ ดินไม่กินปุ๋ยครับ ใช้ตัวนี้ไปนะครับ ยิ่งใส่ดินยิ่งกลับมาเป็นค่ามีด่างครับ ปกติใส่ปุ๋ยเนี่ยยิ่งใส่ยิ่งเป็นกรดยิ่งยิ่งแย่ลง แต่ยิ่งถ้าใช้สูตรนี้ยิ่งใช้ดินยิ่งกลับมาเป็นปกติครับ
ใช่ลง ใช่
แล้วก็พืชก็จะโตไวพืชกินปุ๋ยได้ง่ายขึ้น
อืม ใช่ใช่เคยเห็นคุณเซฟบอกว่า ดินอ่าปุ๋ยใส่ไปแล้ว
อืม
พืชกินได้แค่สิบสี่สิบห้าวัน
ใช่ครับ
กินได้ไม่นาน
คือบางทีถ้าดินแย่มากๆเนี่ยใส่ไปปุ๊บว่ากินไม่ได้เลยก็มี
อืม อืมลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย
ใช่ครับ
แต่เรามีตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรนะดำๆช่วยอะไร
เขาเรียกว่าฮิวมิก ช่วยในการปรับโครงสร้างของดินทำให้ดินที่มันมันไม่ไหวแล้วมันเสียแล้วนะให้มันกลับมามีค่าเป็นกลาง
อืม อืม อืม
แล้วดินเองก็จะสามารถส่งปุ๋ยไปให้พืชกินได้
แล้วก็เอาปุ๋ยจากข้างล่างขึ้นมากินได้ด้วย
ถูกต้อง
โอ้โห
เพราะวันนี้ดินถ้าดินไม่ดีเนาะมันไม่สามารถที่จะปรุงอาหารให้พืชกินได้สุดท้ายนะครับ
อืม
ใส่ปุ๋ยกระสอบละ สองพัน แบรนด์เทวดาแค่ไหน
อืม
พืชก็กินไม่ได้อยู่ดีนะครับ
เพราะ
เพราะว่านะครับดินมันเป็นกรด
โอเคครับผม
เพราะฉะนั้นใช้สูตรนี้ได้เลย
ใช้ตามาคู่ได้เลยครับ มาคู่นี้แหละครับมีสารปรับปรุงดินอยู่ในตัว
ใช่แล้ว
ไม่ต้องเอาไปผสมกับอะไรเลย
ถูกต้อง
กระสอบเดียวแบกไปเลย
แบกก็ง่าย แบกกระสอบเดียวกับสามกระสอบ โอ้โห มันยากง่ายต่างกั่นเยอะ
ใช ใช่ครับผมแนะนำเลยครับตรงนี้มาคู่นะครับผมมีสูตรอะไรบ้างครับ
แต่ละสูตรนะครับ เริ่มต้นตัวนี้ครับ ขายดีสุด สูตรเสมอนะครับ ปกติเราใช้สูตรเสมอ สิบห้า สิบหก เนาะ เราจะได้แค่ปุ๋ยเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าใช้สูตรนี้ครับ นอกจากได้ปุ๋ยแล้ว ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะครับ แล้วก็ปรับปรุงดินรวมให้ครบเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ราคาก็ดีมากๆครับ ส่วนสูตรนี้ครับ เก้าหกหก ใช้ช่วงไหนใช้สำหรับการปลูกใหม่นะครับ ต้องการเร่งโตไวใบเขียวรากเดินได้ดีลำต้นใหญ่ครับ บวกกับอาจจะใช้พวกหลังพักฟื้น
ใช่
ปลูกเสร็จแล้วนะครับ
รอแป๊บหนึ่ง
ต้นโทรม
โทรมๆ
อัดจัดสูตรนี้ได้เลยนะครับ
ใส่ได้เลยใช่ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ครับ สวนชาวสวนทุเรียนชอบมากครับ
อืม
เน้นติดดอกออกผลใครที่ต้องการทำดอกนะครับ ไม่ว่าจะผลไม้อะไรก็แล้วแต่พืชผักอะไรก็แล้วแต่ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ ติดดอกแน่นอน
อืม
และก็สูตรสุดท้ายครับ ใหญ่ยาวดกรสชาติดีครับ ปลูกผลไม้ทั้งทีก็ต้องการน้ำหนักดีๆไปขายใช่ไหม
ใช่ครับ
สูตรนี้เลย
ตรงนี้เลย พวกชาวอืม
มะละกอนี่ยาวใหญ่
ยาวใหญ่มะ มะระก็ยาวใหญ่นี่ครับตรงนี้เลย
ใช่ ใช่เลย
นะครับ
ทั้งหมดนี้ครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ร้านค้าสามารถเอาไปขายได้เลยกำไรดีมากๆเนาะ แล้วถ้าเป็นพี่ๆเกษตรกรนะครับ เอาไปใช้ได้เลยสูตรนี้นะครับ ผลผลิตดีขึ้นแน่นอน